สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยนะครับผมสูตรแยกนอย สูตรแยกนอยนะครับ วันที่เจ็ดเดือน เดือนสิบเอ็ดเนาะ อ่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เข้าสามฮานอยเนาะ ฮานอยปกติสาม สี่ หก สี่ เก้า สี่ หก หก สี่ได้อยู่ เป็น เป็นตัวกันเนาะก็ฟันถูกอยู่นะฟันสี่ สี่เก้านะเป็นตัวแถมนะถ้าถ้าเอาตัวแถมด้วยนะ ผมว่าแล้วเมื่อวานเนี่ย <laughs> ผมก็ลังเลนะสี่แปดกับสี่เก้านะ เมื่อวานนี้นะ ถ้าถ้าใครจับตัวแถมด้วยครับผมนะ นานๆผมก็จะมาวางเลข มาวางตัวเจาะเยอะ นะนานๆทีนะเมื่อวานนี้ก็สิบสองหางเลย หวยฮานอยพิเศษนะครับผมศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ให้สี่กับห้าฟันสี่อ่าฟันไม่ถูก เจาะเข้าอยู่เนาะห้าหนึ่งตรงๆเป็น ห้าหนึ่งตรงๆครับผมนะก็อยู่ในหกคู่อยู่ อยู่ในหกคู่อยู่นะ เฉพาะกิจนะครับผมสอง เก้า หนึ่ง ห้า สาม ฟันเก้าเนาะ เก้าหนึ่งอ่านได้อยู่เป็นตัวกัน สำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี ก็เด่นมาอยู่นะแต่มันเจาะไม่มาครับผม ให้ห้าอยู่แต่ออกมาห้าหกเนาะไม่มา เจาะไม่มาเด่นมาอยู่ อ่ะมาตามกันต่อครับผมสูตรนี้ สูตรนี้ก็เริ่มเข้าแล้วเนาะแต่ก่อนนี้เข้าวันละหน่อยนะเออเดี๋ยวนี้เข้าวันละสองสามหน่อยแล้ว ก็ไปต่อครับผม อันไหนที่มันเข้านะมันก็มันก็จะเข้าต่อเนื่องเลยอันไหนที่มันไม่เข้านะก็ ยาวเลยหลุดยาวเลย เฉพาะกิจนะครับผมวันนี้สามกับเจ็ดนะ สามกับเจ็ดนะครับก็จะมีสามศูนย์ สามเก้า สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดตัวกันนะครับสามสี่ เจ็ดสี่ สามหกครับผม เจ็ดหก ไม่เอาเอาสามเจ็ดเม็ดเดียว ตัวเนี่ยนะครับผมสามศูนย์ สามเก้า สามแปดแล้วก็เจ็ดศูนย์ หวยฮานอยแรกครับผม เฉพาะกิจเนาะจบไปแล้วต่อไปมาดูฮานอยพิเศษครับผม พิเศษนะครับผมเด่นวันนี้ พิเศษวันนี้ให้สี่นะสี่กับสาม สี่กับสามนะครับมีสี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด สามเจ็ด สามศูนย์แล้วก็สามแปด กันนะครับผมสี่เก้า สามเก้า สี่สองนะครับแล้วก็สามสอง ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นสี่เจ็ด สี่ศูนย์แล้วก็สี่แปด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด สามเจ็ดนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับก็จบลงไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ปกติวันนี้ห้า ห้ากับหกนะครับผม ห้ากับหกนะครับก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าครับผม หกหนึ่ง แปดหกเก้า อันนี้เลขห้านะครับผม กันไปด้วยเนาะก็จะมีห้าสาม หกสาม ห้าสี่ หกสี่นี่ออกไปแล้วเนาะ ไม่อยากจับเลยนะเลขตัวเดิมเนี่ย อืมคงไม่มาตัวเดิมนะเอาห้าสองก็แล้วกันเนาะ ฟันห้านะครับผมห้าหนึ่ง ห้าแปดห้าเก้าแล้วก็หกหนึ่ง ขอให้เข้าเป็นตัวเน้นครับผม ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าหกหนึ่งนะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับหวยฮานอยปกตินะต่อไปมาดู หวยฮานอย อืม <coughs> วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี วันนี้ห้านะครับผมห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ดนะครับก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ตัวกันนะครับผมมีห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าแปดครับผมแล้วก็ ห้าสาม ห้าแปด ห้าสาม วันนี้ก็ขอให้เข้าแบบ สองฮานอยขึ้นไปครับผมอย่าเข้าหน่อยเดียว ต้องสองฮานอยขึ้นไป ตัวฟันเนาะเป็นเลขห้าครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับผม อีกตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับผม นะก็นี่เลยครับผมนะวันนี้ ขอให้มีขอให้มา ต่อไปนะครับผมมาดูตัวเลขสามตัวเลข ตัวเลขสามตัวเลขเมื่อวานนี้ผมให้อ่าสามสี่ห้าไหม อะไรนะสี่ห้า สี่กับห้ามาเนาะสามไม่มา วันนี้ก็นี่เลยนี่แหละสี่ห้าครับผม วันนี้มีสี่มีห้าแล้วก็มี อืม สี่ห้า สามหรือหกดีเนาะ สามมาทุกคน อ่ะสามสี่ห้าอะไรวันนี้ก็นี่เลย สามสี่ห้าสามฮานอยครับผมนะขอให้มีมาสามสี่ห้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ